สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นม้าสีหมอกม่วงนะคะ ม้าสีหมอกม่วง งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 เอาเลขเด่นม้าสีหมอกม่วงนะคะ มาให้ท่านผู้ชม พิจารณาตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ม้าสีหมอกม่วงงวดนี้ เลขเด่นของเขานะ จะเข้าหรือไม่นะคะ บนเด่น 360 ล่างเด่น 49 นะคะ ล่างเด่น 49 สองตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะ ก็ให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงนะคะ ต่อไปมาดูเลขหน้าปกนะคะ เลขหน้าปกของหนังสือหวยนะคะ แต่ว่าแอดมักจะเอาตรงนี้มาพิจารณานะคะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เลขไอ้ไข่นะคะ ก็เด่น 3 นะคะ เด่น 3 เช่นกัน ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ เด่น 32 นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ 32 ก็ลองเอาไปพิจารณา เลขหน้าปกของปากแดงศักดิ์สิทธิ์นั้นมักจะเข้านะคะ เพราะว่ามาตรงกันกับเลขเด่นม้าสีหมอกม่วงเนาะ นี่ค่ะ เรามาดูเลขเด่นม้าสีหมอกม่วงกันเลยจ้า พรุ่งนี้รวยนะคะ พรุ่งนี้รวย เด่น 3 เด่น 9 นะคะ เด่น 1 แล้วก็ 6 สายป่วนนะคะ เด่น 3 เด่น 6 นะคะ คนสมองเพชรก็เด่น 3 เด่น 9 เด่น 1 เด่น 5 นะคะ อาจารย์บัญชา เด่น 0 นะคะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ เลขแม่นยำ 259 นะคะ ศาลเจ้าพ่อขุนนะคะ เด่น 0 เด่น 6 6 นี้ก็มาแรงเช่นกันนะคะ แต่ว่าติ๊กฮีโร่นี่เขามาตัวเดียว เขาเด่นมา 400% เนาะ แอดก็เอา 4 กับ 2 ไปพิจารณาดูนะคะ เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงนี้มักจะเข้านะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นนั้นมักจะเข้า อย่างถล่มเจ้ามือก็เด่น3นะคะ ล่างเด่น0นะคะ36 38เนาะ ล่าง03 06ซุปเปอร์เฮงเด่น8บน ก็มี83 86ส่วนบอกล่างนะคะก็มา1นะคะ มี0191สิงโตแดง นี่ค่ะ สิงโตแดง169นะคะ ส่วนมากจะเด่น1เนาะ สิงโตแดงนี่ เด่น1 169งวดนี้จะมี3หรือไม่ มี0หรือไม่นะคะ มี0หรือไม่ เลขทักษิณ46นะคะ เด่น4 8 4 6 3 6 5อาจารย์หนูให้บนมา3นะคะ ให้ล่างมา0ซึ่งตรงกับถล่มเจ้ามือเนาะ ถล่มเจ้ามือล่างก็มา0ตรงกับสิง ตรงกับอาจารย์หนูเนาะมาล่าง ล่างมา0ซุปเปอร์เฮงมา8นะคะ บอกเลขล่างมา1นี่ค่ะ เจ้าพ่อปากแดงยังเด่น3นะคะ3 4แล้วก็6นี่ค่ะ เลขแม่นบนมา3นะคะ เลขแม่นล่างมา8ฟันธงที่เลข6แล้วก็เลข3นะคะ ฟันธงที่เลข6แล้วก็เลข3เรามาดูสั่งลุยกัน ดูหน้านี้นะคะ นี่ค่ะ สั่งลุยมา4แอดชอบ42นะ หลัก4นี่แหละค่ะ42 43ที่ชอบนะคะ48นี่8ล่างนี่48 84นะคะ ท่านชอบหรือไม่ ฟ้าลิขิตมาไม่เหมือนเพื่อนเนาะมา7บน เลข78ตัวนี้ติ๊กฮีโร่ก็ยังมาเช่นกันนะคะ บนมา78 หรือจะเลขยังจะติด0ติด8เหมือนเดิม งวดที่แล้วออก89เนาะ เลขยังมี8เจ้าแม่ตะเคียนนะคะมา5เห็นเด่นบนมา5นะคะนี่ มาเด่น5เด่น3แล้วก็เด่น0นะคะ ถ้าเด่น3ก็มี30 03 32แอดก็วงไว้ที่เลข32นะคะที่เด่นมากที่สุดเนาะ ก็คือเลข32สั่งรุยมา442นะคะ ล่างยังเด่น0เนาะ ม้าสีหมอกม่วงก็ยังเป็น เรียงเบอร์ที่ เข้านะคะที่เข้า โดยเฉพาะตัวเด่นเนาะ เลขเด่นม้าสีหมอกม่วงงวดนี้เด่น3นะคะ เด่น3นี่ค่ะ บนเด่น3ล่างเด่น8นะคะเด่น8แล้วก็0นะคะนี่ส่วนมากนี่ เด่น8แล้วก็0มาดูตรงนี้ อีกนะคะนี่ เห็นไหมล่างเด่น0นะคะล่างเด่น0ถ้า0มานะคะนี่ของ เจ้าแม่ตะเคียนนี้0มาเยอะนะคะก็มี3003 0110 0550 0990แต่ว่าแอดชอบ32ก็ วงไว้ให้แล้วนะ นี่ เด่น3 4นะคะ ล่างเด่น9เนาะ นี่คือเลขเด่น ม้าสีหมอกม่วงนะคะ ก็ให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดู ฟันธงบน6ล่าง3นะคะ ครูผู้เฒ่าบน9ล่าง0เลขแม่นบน3ล่าง8ยอดอาจารย์ ดังนะคะบน3ล่าง0สรุปแล้ว3มาเยอะเนาะ3บนนะคะ แต่ว่าอันนี้มา3ล่างเนาะ0ก็ยังตามมาติดๆนะคะ ก็ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แอดก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป สำหรับเลขเด่นงวดนี้ แอดก็เอามาให้ท่านตัดสินใจ ลองเลือกซื้อดูนะคะ ม้าสีหมอกม่วงนั้นก็เป็น เรียงเบอร์ที่ ตัวเด่นมักจะเข้าเสมอนะคะ ก็ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลขเด่นงวดนี้ ม้าสีหมอกม่วง บนเด่น 3 นะคะ หรือท่านจะชอบตัวไหนเราไม่ว่ากันเนาะ บนเด่น 3 เด่นมากที่สุดนะคะ แล้วก็ล่าง แอดคิดว่าล่างของเขาเด่น 8 แล้วก็ 0 นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ยังเด่น 0 เหมือนเดิม ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ